สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาว Java Thailand ทุกคน วันนี้นะครับผมจะมาพร้อมกับวิดีโอสุดเด็ดนะครับ ชื่อว่า Android Tip ทำเรื่องยากให้มันง่ายนะครับ หลายคนที่เขียน Android ก็คงจะเห็นว่าไอ้โค้ดบางอย่างเนี่ยมันยากกันไปไหนวะศาสตร์นะครับโคตรยาก วันนี้ผมก็เลยจะมาทำให้เรื่องยากๆเนี่ยมันง่ายด้วยโค้ดที่มันเขียนนิดเดียวครับเรื่องแรกก่อนเลย Custom List View หลายคนเคยคิดจะทำ List View แบบนี้ใช่ไหมครับ พอไปดูโค้ดฝรั่งหรือจะโค้ดคนไทยก็ตามนะครับ บางคนเนี่ย โอ้โห มาสร้างคลาสตัวเองมา extend มา get view มาอู้วุ่นวายมากนะครับ กว่าจะได้ออกมาทีนึงกับอีกแค่เรื่องแค่นี้เอง เดี๋ยวผมจะพาใช้วิธีที่โคตรง่ายนะครับบ่งตรงนะครับโคตรง่าย เริ่มแรกเลยนะครับ มาที่โปรเจกต์ก่อน ผมก็จะไปเลยนะครับ ถือว่าทุกคนลงโปรแกรม Android เรียบร้อยนะครับ เพราะฉะนั้นนี่สร้างโปรเจกต์ใหม่ขึ้นมา new นะครับ Android Application Project Custom นะครับ สร้างไปเลย Custom List View นะครับ ตรงนี้ก็ช่างหัวมัน next ไปเรื่อยๆนะครับ next ไปเรื่อยๆ next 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 ไปเรื่อยๆนะครับ next ไป next ไป แล้วก็เป็น blank นะครับ เป็น blank เป็นโปรเจกต์ว่างๆ เปล่าๆ นะครับ กด finish เดี๋ยวจะได้มาเขียนกันแบบง่ายๆ สบายๆ ใส่ list view เข้าไปนะครับ composite ใส่ list view เข้าไป โชว์นี่ ง่ายๆ ยืดไปเลยสุดๆ โอเค ชื่อไม่ต้องเปลี่ยนครับ เอาตามเดิมเลย list view หนึ่งนะครับ ช่างหัวมันชื่อนี้แหละ จากนั้นนะครับ เดี๋ยวเราปิดไฟล์อื่นที่ไม่เกี่ยวข้องก่อน ไม่งั้นงง อ่ะ เราจะมาดีไซน์ว่านะครับ แต่ละแถวเนี่ยเราจะให้มันมีแบบนี้นะครับ มีหัวใหญ่ๆ แล้วก็มีข้างล่างสีฟ้าแบบนี้นะครับ เราก็มาสร้างไฟล์ที่เป็นรูปแบบของมัน เทมเพลตนั่นเองนะครับ กดชื่อ new other นะครับ เอ็กซ์ เอ็ม แอล layout file ตัวนี้แหละนะครับ ง่ายๆ กด next ไป เขียนว่า row ก็ได้นะครับ ตั้งชื่อว่า row แถวนี่แหละ แปลว่าแถว กด finish ไป มันก็จะขึ้นเป็นหน้าตาเปล่าๆแบบนี้ ใส่เทคเข้าไปสองดอกนะครับ อันใหญ่อันหนึ่ง อันใหญ่ ยาวสุดนะครับ กับเทคเล็กๆ อันนึง นี่จะได้รู้ว่าเป็นแถว อ่ะ ข้างล่างก็เดี๋ยวสีฟ้านะครับ ตามตัวอย่าง ผมก็ใส่ text color ไปเลย เอาสีอื่นแล้วกันชา เอฟ เอฟ ศูนย์ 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 สีอะไรวะเนี่ย สีแดงนะครับ เอาอย่างนี้แล้วกัน อันนี้เป็นตั้งชื่อซะหน่อย ดับเบิลคลิก txt topic หัวข้อมันนะครับ อีกอันนึงก็ txt detail นะครับ สมมุติว่ามีกันอยู่แค่สองอัน อ่ะ ทีนี้ ขี้หมูขี้หมาละ ไปที่ Java เลย เขียนโค้ดนิดเดียว ไม่ต้องวุ่นวายมาก ปราบนะครับ เริ่มต้นมา เราก็จะทำการนะครับ เอาข้อมูลไปใส่ list view อ่ะ สร้าง list view ก่อน list view lv เท่ากับ list view นะครับ เพื่อประกาศ object list view find view by id r id ด้วยชื่อของมันนะครับ ก็คือ list view หนึ่ง ชื่อเดิม ตรงนี้ก็ import ซะให้เรียบร้อยนะครับ import ซะตามปกติเรานั่นแหละปรืบนะครับ อ่ะ ทีนี้ก็ได้ list view มาละ ต่อไปเราก็จะทำการกำหนดข้อมูลนะครับ ก็จะเป็น array list data ก็ได้ data เท่ากับ new array list ก็ import ให้เรียบร้อย ผมจะมีข้อมูลอยู่ หนึ่ง สอง สาม สาม อย่างแบบนี้นะครับ สาม อย่างแบบนี้ ผมก็อ่ะแถวที่หนึ่ง hash map row หนึ่งเท่ากับ new hash map นะครับ ก็เรียบร้อย hash map นะครับ มีหลงมีลืมบ้างตามอายุนะครับ ตามอายุและสุขภาพจิต อ่ะ row หนึ่งจุด put นะครับ ใส่เข้าไป topic ว่ายังไงนะครับ topic ก็ item หนึ่ง item หนึ่งแบบนี้เลยนะครับ นี่เรียบร้อย row หนึ่งจุด put detail ว่ายังไง รายละเอียดข้างล่างก็อะไรล่ะเนี่ยผมมองไม่ค่อยเห็นนะครับ first item on the list first item on the list จบไปหนึ่งแถวนะครับ อันนี้คือข้อมูลก่อน อย่าเพิ่งว่าผมเขียนเยอะ มันไม่ใช่เขียนเยอะนะครับ เป็นการใส่ข้อมูล แถวที่สอง ปกติเราจะ loop เอานะครับ แต่อันนี้ผมเขียนแบบ fix ค่า จะได้เห็นค่าแบบจะๆนะครับ จะได้ไม่ลดการจินตนาการ เออ topic นะครับ topic ว่า item two row สองจุด put นะครับ จุด put เข้าไป detail จุดนะครับ จุด หรือที่ภาษาอีสานบ้านผมเอ่นว่า full stop นะครับ ง่ายๆ อันนี้ second item on the list second item on the list นะครับ ง่ายๆ ผมไม่ชอบอะไรที่มันยาก ต่อมา row ที่สาม ผมใส่สามแถวก็พอ ใส่จะใครจะไปใส่ห้าแถวสิบแถวแล้วแต่สะดวกนะครับผมตามความชอบ new hash map hash map นะครับ ออกเสียงนิดนึง dot put topic เหมือนเดิมนะครับ topic เหมือนเดิมเลยป้าบ row สามจุด push detail ว่า third item on the list third item on the list เรียบร้อยโรงเรียนจีน สาม แถว ต่อมานะครับ เราก็จะมากำหนดอ่ะตัว Object Output ที่มันจะออกมานะครับ เป็น columns เท่ากับ ก็กำหนดไป r จุด id จุด txt topic นะครับ r จุด id จุด txt detail นะครับ ก็ครบถ้วน ทีนี้มันจะมีอีก ตรงที่จะผูก Data นะครับ Data ก็จะมีด้วยกันก็คือ Topic กับ Detail นะครับ Topic กับ Detail อ๋อ เป็น string นะครับ โทษที อันนี้ผมต้องเขียนเป็น string โอเค อ่า เรียบร้อย Data สามงั้นก็เป็น column name อันนี้เป็น column output แหม underscore จะดูยาก งั้นใส่ตัว O ใหญ่เข้าไปครับ ใส่ N ใหญ่เข้าไป ทีนี้ก็แค่นี้เองง่ายๆนะครับ เรียกว่า simple list view adapter ไหนล่ะชื่อมัน มี เดี๋ยวมันจะมี array adapter อยู่ search แป๊บหนึ่งนะครับแน่ custom list view adapter นี่แป๊บเดียวแป๊บเดียวนะครับจำชื่อคลาสไม่ได้จะมี custom list view adapter ผมดูแค่ชื่อที่เหลือที่เหลือวิธีการเนี่ยผมง่ายๆนะครับเอ่อ array adapter ไม่ใช่พวกนี้เป็นวิธียากทั้งนั้นนะครับเนี่ยแต่ทำยุ่งยากเลย array adapter array adapter นี่ไม่ใช่ปืดมันจะเป็นชื่อปืด simple array adapter simple array adapt อืม adapter เท่ากับ new simple array adapter ใจเย็นๆนะครับใจเย็นมีให้ import ชื่อนี้ไหมชื่อนี้ไหมแป๊บหนึ่ง array adapter array adapter ไม่ใช่ชื่อนี้ Array Adapter มาดูกัน Array Adapter ชึบ การสร้างตัว Adapter ก่อน Import Array Adapter เข้าไป ใส่ที่เพจนี้แล้วก็ใส่ตัวคอลัมน์ Output เข้าไป แล้วก็ใส่คอลัมน์ Name เข้าไป แล้วก็ใส่ Data เข้าไปอีก ขอพับก่อนนะครับแป๊บหนึ่ง Data ก็คือตัว Data ตัวนี้ ติดอะไรติดอะไร in string array list main activity in string array list มีอะไรลำดับผิดหรือเปล่าเนี่ย column name แล้วก็ column output เหลือ layout นี่หว่า ถูกแล้วตรงนี้ลืมใส่ layout ชึบนี่พารามิเตอร์มันเยอะมากนะครับ มีหลงมีลืมได้ r layout นี่คือหน้าเพจ นี่นะครับระบุ this ระบุ layout ระบุ object output output ที่จะออก output ที่จะออกไป output ที่จะออกตามด้วย column name ขาดพารามิเตอร์สักตัวแน่ๆไม่ใช่ Layout output แล้วก็ต้องมี data Simple adapter int นี่เลยง่าย Simple adapter this array list column value k array list อยู่ตรงนี้ column อยู่ตรงนี้ column layout อยู่ตรงนี้ array list คือข้อมูล page column ก็คือหน้าที่เป็น layout หน้าที่เป็น layout มัน อยู่ตรงนี้ โอเคนะครับ แป๊บหนึ่งลบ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 พารามิเตอร์เยอะมาก ตามด้วยคอลัมน์ output แล้วก็ชื่อของคอลัมน์ ตรงนี้จะเป็นชื่อคอลัมน์ สลับตำแหน่งพารามิเตอร์ห้าตัว อ่ะ ครบ พารามิเตอร์ครบถ้วน พารามิเตอร์ครบก็ให้ array list ตัว list view dot set adapter ให้เป็น adapter ตัวนี้ โอเค จากนั้นทำการ run emulator ของเรา emulator อยู่ที่ ไหนละไอ้รูปแว่นนี่ Genymotion ครับบูตเร็วดีนะครับ ก็เลยใช้ตัวนี้ ปรื๊ด แป๊บเดียวมานะครับ หมุนอยู่สามปรืดมาเลย อันนี้คือโค้ดเบื้องต้น อันนี้ก็เป็นพวกชุด Data ที่เราโดยปกติเราต้อง loop มาจาก Database ก็ได้หรือจากไฟล์ก็ได้ให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็มากำหนด พวก Output Object พวกนี้ ที่อยู่ในหน้า row จุด เอ็กซ์ เอ็ม แอล ตรงนี้นะครับ ชื่อ Output Object แต่ละตัว จากนั้นเตรียม Topic กับ Detail นี้ให้เรียบร้อยก็คือนี่แหละ key มันนะครับ คือ key เนี่ย key ผูกกันไว้เรียบร้อย เนี่ย มันจะได้เอา topic เนี่ยมาผูกใส่ตัวนี้ แล้วเอา detail มาผูกใส่ตัวนี้ แล้วก็สร้างอะแดปเตอร์เนี่ยมาตายตรงพารามิเตอร์มันเยอะ อ่า มาแล้ว มาแล้วก็ run นะครับปรื๊ดก็แค่ run โปรเจกต์นี้ run Android Application เลือกเครื่องฟึส อ๋อเซตอะแดปเตอร์แล้วนี่ อ้อ ไม่ได้เอาข้อมูลใส่ใน array list โทษทีนะครับ ใช้ data dot add นะครับ ใส่ row หนึ่งเข้าไป ไม่น่าไม่มีข้อมูล row สองใส่เข้าไป row สามใส่เข้าไป ปกติจะมาจาก loop มาจากการวน loop ไอ้พวกนี้ อันนี้คือผมดิบๆเลย ปักข้อมูลลงตรงๆนะครับ อ่ะ run ปราบ ฟืบ เรียบร้อยนะครับ ว่องไวมากมาแล้ว list view เราสุดยอดจริงๆ อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ลุยกันนะครับกับ list view แบบง่ายๆนะครับ สบายๆ สไตล์ Java Thailand นะครับ นี่ง่ายๆ ไม่ต้องไปสร้างคลาสอะไรแต่ต้องจำพารามิเตอร์นี้ให้ได้นะครับ ถ้าจำไม่ได้แบบผมก็เปิดดูโค้ดเก่าๆเอาเนี่ยจำไม่ค่อยได้ มันเยอะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าพารามิเตอร์ด้วยจำไม่ค่อยได้ แต่โค้ดหลักๆมีแค่นี้แหละครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ มีอยู่สี่บรรทัดเนี่ย เนี่ยพวกนี้จริงยกบรรทัดบรรทัดเดียวกันก็ได้ อย่างเงี้ย มีโค้ดแค่สี่บรรทัดเอง โค้ดจริงๆแล้วนะ นี่ จบมีสี่บรรทัดนี่แหละ เนี่ยถ้าดูโค้ดคนอื่นนะครับ เยอะมาก ดูได้เลยเนี่ยเนี่ยตัวเนี้ยต้องมาสร้างคลาสตัวเองเห็นไหม ต้องมา extend list activity อะไรก็ไม่รู้ ดูวุ่นไปหมด อ่ะ จบข่าวนะครับ แล้วพบกันใหม่ในทริปถัดไป